สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมนะครับผมอยู่กับใน map Anime Card Battle นะครับผมเป็นแนวสุ่มกาชานะครับผม และบวก Battle Card นะครับผม ก็คือหลักการง่ายๆคือ ถ้าเราสุ่มการ์ดได้ดีๆ หรือห่วยๆอะไรเงี้ย แล้วก็เอามา Battle กันนะครับผมว่า ใครได้การ์ดที่แบบว่าเจ๋งที่สุดหรือแข็งแกร่งที่สุดมาประลองกัน ใครชนะถือว่าโคตรตึงมือสุดมือสุดแล้ว นั่นแหละประมาณนั้นแหละ ก็หลักการง่ายคือเราเอาการ์ดมาประลองกันแค่นั้นแหละ ผมแบบว่าไปแอบฟาร์มเกมนี้มานะครับผมหลังไมค์นะครับผมแต่ว่า ก็ยังไม่ได้ตัวแบบ ถูกใจยังไม่ถึง1ในล้านเลย ได้แค่500,000เอง <laughs> มีแค่2ตัว บางตัวผมก็ไม่รู้จักนะ รู้จักแค่ ลูฟี่ นารูโตะ นามิ แล้วก็ซันจิ กอน เอเลนเยเกอร์ ผมเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าไม่มีโอกาสได้ดูไอ้นี่เลย บลีชเทพมรณะเลยอะ คือน่าเสียดายมากอะคือเป็นการ์ตูนที่แบบว่า มันสนุกอะแต่ผมไม่มีโอกาสได้ดูเลย นารูโตะก็เหมือนกัน ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เลยอะ ตัวละครผมรู้น้อยมากอะไอ้นี่ก็เหมือนกัน ก่อนก็พอรู้นิดนึงอะนิดนึง วันนี้ผมก็จะมา เล่นแบบนี้ดูนะครับผมว่าก็จะมาสุ่มม้วนนี้นะครับผมก็อยากได้การ์ดที่แบบเจ๋งๆมากเลยนะครับผมแต่ว่า มันแบบสุ่มแบบเฉยๆไม่มีการ buff อะไรเลย เราต้องใส่โค้ดก่อนนะครับผมรอสักครู่นะครับผม เราจะอยู่ที่ตัวหน้าตัวเกมนะครับผม Anime Card Battle นะครับผม แล้วเขาจะให้ โค้ดมานะครับผม ทำตามนี้เลย คุณก็พิมพ์ทับ โค้ดนะครับผม แล้วก็ใส่ชื่อไป อันไหนที่ผมใส่แล้วนะ ผมก็จำไม่ได้แล้ว ผมก็เคยใส่อยู่นะ โค้ดนี้ แล้วก็พิมพ์คำสั่ง เอา นี่ใส่ไป โอเค ถือว่าใส่ได้แล้ว แล้วคุณจะได้ไอเทมพวกนี้มานะครับผม จะช่วยเราได้ตัวละครแบบดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ตัวแบบเจ๋งกว่าเดิมนะครับผม โอกาสได้ยากแล้วนะ สำหรับคนที่ดวงกุด ก็อาจจะได้ยากมากเลย อีกหลายวันกว่าจะ สุ่มม้วน กว่า1ในล้านนี่กว่าจะได้อีกนาน
1 hour later.
โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมก็ใส่โค้ดหมดแล้วนะครับผม เราก็จะได้ ของพวกนี้มา โอ้โห เยอะน่าดู วันนี้ผมก็จะมาสุ่มม้วนนะครับผม ผมก็ หาตัวดีๆแป๊บนึงนะครับผม นี่ผมฟาร์มของอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมก็จะมี เครื่องรางทำให้เราโชคลาภได้ดีขึ้นนะครับผม ก็มาที่ร้านขายเสน่ห์นะครับผม ก็คือ คุยกับคุณลุงคนนี้นะครับผม พ่อค้า นี่แน่ใจ นี่ ที่จะมีชิ้นส่วนนะครับผม นี่ไง นี่ให้เราคราฟอะไรเงี้ย ต้องสุ่มจากการนะถึงจะมีชิ้นส่วนพวกนี้นะครับผม อันแรกนะครับผม ไม้ในตำนาน <laughs> บวกเพิ่ม1โชคนะครับผม กดโชค3กดเยอะๆเลย กดเยอะๆ เราจะ AFK อีกนาน อันนี้ก็ ให้โชค 50% เลยนะครับผมใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ยัด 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 โอเค ต่อไปก็ บอส อ๋อ โอกาสได้บอส โอเค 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 กดไปเลย อันที่จริงมันกดหมดเลยก็ได้นะ แต่ผมจะทำแบบนี้มากกว่า อันนี้ก็คือโอกาส ได้ตัวพวกขอบใส่ลุงนะครับผม ไม่รู้จะได้จริงหรือเปล่า เราก็กดไป กดไป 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 ให้เสีย อันนี้เราไม่ต้องใช้ก็ได้มั้ง โอเค เริ่มสุ่มกันได้เลย เปิด แล้วผมจะ AFK ตรงนี้เอาไว้นะครับผม เอาไว้เจอกันนะครับผม บ๊ายบาย โอเค ผมกลับมาแล้วนะครับผม ผมก็จะมาดูการ์ดดูว่าตอนเวลาผมที่ไม่ได้อยู่ในคอมใช่ไหม AFK อยู่ ก็จะมาดูการ์ดว่าเราได้อะไร โอ้ เฮ้ย เบจิต้า เฮ้ย กรอบ rainbow เฮ้ย ได้ครั้งแรก มีแค่การ์ดเดียว แล้ว Universe อะ ไม่มี <laughs> มีอะไรมั่งได้อะไรมั่งเนี่ย อันนี้มีแล้วจำได้ มีแล้ว อันนี้มีแล้ว เบจิต้ายังไม่มี โอ้กรอบสวย โอเค เอ้ย ดามาระได้แล้ว ตัวแรก ลูลุส โค้ดกีอัส โอ้เพิ่ม damage ให้กับปาร์ตี้ด้วย 20% ว้าว ทันจิโร่ทำอะไรได้มั่งเนี่ย โอ้โห หนังสือตัวเล็กนี่ใครจะอ่านออกวะเนี่ย สายตาสั้นอยู่ด้วย โอ้ ตัวโคตรเล็กอ่ะ ใครมีแว่นขยายมั่งเนี่ย โอเคนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับผม บ๊ายบาย